คุณวัน คุณขยับไปนั่งตำแหน่งของคุณได้แล้วนะคะ เกรงใจลุงยงหน่อยสิคะ แล้วก็ปล่อยมือจากเอวของปีได้แล้ว เสียงหวานขุ่นเข้ม เอื้อนเอ่ยความต้องการให้อีกคนทำตาม แต่ถ้อยคำนั้นกลับดูเหมือนสายลมพัดผ่าน เมื่ออีกคนไม่นำพาที่จะใส่ใจ หนำซ้ำกลับกระชับอ้อมแขน รั้งให้เธอเข้าหามากขึ้นกว่าเดิม จมูกคมรั้น ฝังลงแก้มนวล ก่อนจะกดหนักๆจนบูบี้ ยังผลให้เจ้าของแก้มนวลหันควับ มองคนเอาแต่ใจยังเอาเรื่อง แต่สีหน้าของคุณเธอกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ยิ้มใส่หน้าสวยยียวนยิ่ง ปีใหม่พยายามขยับตัวออกห่าง แต่ก็ไร้ผล ด้วยมีมือที่ติดหนึบ ราวหนวดปลาหมึกเกาะเอาไว้แน่น คุณปี คุณปีอยู่นิ่งๆสิคะ เดี๋ยวลุงยงก็สงสัยหรอกค่ะ ว่าเรากำลังทำอะไรกัน เสียงกระซิบกระซาบผ่านปากบาง กระทบ หูเรียวเล็กน่ารัก จนคนฟังขนลุกซู่ขึ้นมาตามแรงลมนั้น ผิวแก้มใส อดที่จะแดงระเรื่อขึ้นมาไม่ได้ เมื่อความคิดวนอยู่กับความรู้สึกที่ก่อเกิด วันง่วงจังเลยค่ะ คุณปี กว่าจะถึงบ้าน วันขอแวะ ร้านกาแฟหน่อยได้ไหมคะ วันรู้ว่าคุณปีห้ามไม่ให้วันดื่ม เพราะไม่อีกกี่อาทิตย์ วันก็จะเข้ารับการผ่าตัดแล้ว แต่วันนี้วันขอนะคะ เมื่อเช้าไม่กล้าขัดใจคุณต่อหน้าคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคะแนนตก เกิดคุณแม่ไม่ยกลูกสาวให้ ถ้าเป็นอย่างนั้น วันต้องแย่แน่เลยค่ะ เสียตัวให้คุณไปแล้ว เกิดท่านไม่ยกคุณให้วัน มีหวัง วันอกแตกตายแน่เลยค่ะ ตอนนี้วันไม่ไหวจริงๆนะคะคุณปี ขอวันแวะ ดื่มกาแฟสักแก้วก่อน เข้าบ้านนะคะ หนาหนาหนานะคุณปีนะ ออดอ้อนคนนั่งข้างๆ อย่างหวังให้เห็นใจ อืม คุณวันนี่ ก็รู้ทั้งรู้ว่าช่วงนี้ คุณต้องงดดื่มชากาแฟ ยังจะมาต่อรองกับปีอีก ไม่ค่ะ ปีไม่อนุญาต ถ้าเป็นน้ำอย่างอื่นได้หมด ยกเว้นชากับกาแฟค่ะ เสียงหวานเขียวเข้มขึ้นมาเป็นสองเท่า เพื่อปฏิเสธความต้องการต่อรองของอีกคน คุณปีจ๋าขอร้องแล้วนะคะ วันขอดื่มกาแฟวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วต่อไปจะไม่งอแงกับคุณอีกเลย จะรักและทำตามคำสั่งของคุณทุกอย่างเลยนะคะ นะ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 คุณปีจ๋า รอยยิ้มพริ้งพรายระยับหวาน กระจ่างใสอยู่เต็มดวงหน้างาม ออดอ้อนออกไป หวังให้คนข้างๆใจอ่อน อืม คุณวันน่ะ ดวงหน้างามบึ้งตึงขึ้นมานิดๆ แต่ก็อดที่จะใจอ่อนกับเด็กข่มไม่ได้ เฮ้ย คุณวัน เอาอย่างนี้แล้วกัน ปียอมให้วันนี้วันเดียวนะคะ แล้วต่อไปห้ามเลยนะ ปีไม่อนุญาตแล้ว ปีใหม่เฉมองไปอีกทาง ด้วยไม่อาจทนทานกับสายตาของเจ้าของดวงตาคู่สวยได้นาน ซึ่งเจ้าหล่อนดูชักจะขยันทำให้เธอหวั่นไหวแทบทุกครั้งที่ได้มอง ชัยโย คุณปี คุณปีน่ารักที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ใจดีอย่างนี้จะไม่ให้วันรักได้ยังไงคะ วงแขนเรียวกระชับร่างนุ่มนิ่มเข้าหาตัวมากกว่าเดิม จมูกงามกำลังจะจรดลงแก้มปลั่งอย่างหวังให้รางวัล แต่ก่อนที่จะได้ดั่งใจหวัง มือบางก็ยกขึ้นกลางกั้น ระหว่างจมูกเล็กรั้นนั้นได้ทันเวลา ไม่เลย คุณวัน ไม่ต้องมาหอมแก้มปีเลย แก้มปีช้ำหมดแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ เออ เออ ตั้งหลายครั้งแล้ว เสียงหวานดังผะแผ่ว เอ่ยประท้วงอีกคนอย่างไม่ค่อยเต็มเสียง <laughs> ก็นั่นมันเมื่อคืนนี้คะ แต่ตอนนี้ก็คือตอนนี้ วันอยากให้รางวัลคนใจดีนี่ มณีวันไม่พูดเปล่า แต่กลับจูบไซหลังมือที่กางกั้น จากแก้มนุ่มๆอย่างแผ่วเบา เผยอปากออก แตะลิ้นเล็ก ตวัดลมเรีย หลังมือนุ่มด้วยกริยาที่ยั่วเย้า การกระทำนั้นทำเอาเจ้าของมือถึงกับสะท้านสั่นขึ้นมาแทบทันที ด้วยรับรู้ฤทธิ์ร้ายปากลิ้นของอีกคนนั้นได้ดี อืม คุณวัน หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ปีเสียวนะ มือบางรีบชักหด กลับเข้าหาตัวแทบทันที เพราะทนต่อแรงสัมผัสนั้นไม่ไหว ยังผลให้แก้มงาม ถูกเจ้าของปากอุ่น สัมผัสได้ถนัดถนีอย่างยามใจ นี่เป็นการให้รางวัลจากวันนะคะ คุณปี ถ้าถึงบ้านจะจัดหนักอีกรอบให้คุณปีเลยล่ะค่ะ วันน่ะเป็นคนใจดีนะคะ ชอบให้รางวัลคนน่ารักเสมอแหละ รอยยิ้มสุดแสนจะเจ้าเล่ห์ ส่งให้คนอยากให้รางวัลอย่างไม่ปิดบัง หืม อยากได้ตายแหละ รางวัลจากคุณนะคะ จมูกงามย่นเข้าหากัน ส่งให้คนทำหน้าระรื่นอย่างนึกหมั่นไส้ <laughs> คุณปี อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ หรือว่าวันจะให้รางวัลคุณตอนนี้เลย ดวงหน้างามแข็งขึงขึ้นมานิดๆ ชักเห็นด้วยกับความคิดของตัวเองขึ้นมาคลามคลัน คุณวัน อย่านะ ห้ามเลยนะคะ คุณน่ะเซียวจริงๆเลย ชักจะเอาแต่ใจใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวปีก็ไม่อนุญาตให้ดื่มกาแฟหรอก ถ้าคุณจะหื่นได้ทุกที่ขนาดนี้น่ะ ตวัดสายตามองคนทำหน้าระรื่นด้วยสายตาที่เขียวปัด <laughs> โอเค โอเค ไม่ให้ก็ไม่ให้ค่ะ เฮ้ย เสียใจจังเลย ที่คุณปีไม่อยากได้รางวัล จากวันเสียแล้ว โอดครวญออกไปอย่างไม่ค่อยเต็มเสียง พร้อมมือบางก็กดปุ่มอัตโนมัติ แผ่นกลางกั้นระหว่างคนขับก็เลื่อนลง ลุงยงคะ แวะร้านกาแฟร้านโปรดของวันนะคะ ขอวันดื่มกาแฟสักแก้วก่อน ค่อยกลับเข้าบ้าน ครับ คุณวัน โอเคครับ สารถีตอบรับคำนายสาวอย่างไม่มีข้อแม้ สิ้นเสียง แผ่นกลางกั้นระหว่างทั้งสองก็ทำงานอีกครั้ง ก่อนคนทำหน้ามูทู่จะทันพูดอะไร ศีรษะของคนข้างๆก็โน้มตัวลง ใช้ตักนุ่มของเจ้าหล่อนแทนหมอน โดยที่เจ้าของตักไม่ทันได้อนุญาต ปีใหม่สะดุ้งจนสุดตัวในการกระทำนั้น ขอวันพักสายตาสักครู่นะคะ คุณปี เมื่อคืน วันนอนน้อยไปหน่อย รู้สึกเพลียยังไงไม่รู้ค่ะ บอกความต้องการกับเจ้าของตักนุ่มออกไปอย่างหวังให้เห็นใจ เจ้าของตักนุ่มได้แต่นิ่งตะลึงงัน ปล่อยให้ตักของตัวเองได้ถูกใช้งานแทนหมอนอย่างไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรดี เวลาผ่านไปได้สักพัก ดวงตาคู่งามจับจ้องคนที่กำลังหลับตาพริ้มนอนหนุนตักเธอ อย่างหวังสำรวจ คิ้วงามโค้งรับ กับขนตางอนงามเป็นแพรยาว จมูกเล็กเรียวตอบรับกับปากบางอยากได้ที่มีสีชมพูระเรื่ออย่างน่ามอง แก้มนวลใสนั่นอีกคล้ายแก้มเด็ก นวลเนียนจนใคร่อยากสัมผัสยิ่ง ปีใหม่ อดที่จะยกนิ้วเรียวไร้เบาๆที่แก้มนวลนั้นอย่างอดใจไว้ไม่ไหว เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาทีลมหายใจสม่ำเสมอของคนที่นอนตักอยู่ดังขึ้นพระแพรว ปฏิกิริยาของร่างกายนั้นทำให้ปีใหม่รับรู้ได้ว่าเจ้าหล่อนคงจะเพลียจริงๆไม่ได้เสแสร้ง และรับรู้ว่าร่างกายของคนบนตัก มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ถึงร้อยทำอะไรก็มักจะต้องได้รับความช่วยเหลืออยู่เป็นนิจ แต่กิจกรรมที่ก่อเกิดเมื่อคืนระหว่างเธอกับเจ้าหล่อน ทำให้ปีใหม่รับรู้ได้เลยว่า ฝั่งฝันที่เธอได้สัมผัส อย่างอิ่มเอมในครั้งแรก เป็นความสามารถของคนบนตักล้วนๆ ถึงแม้นจะเป็นประสบการณ์ที่เธอไม่เคยพบผ่านมาก่อน แต่ก็ทำให้หวั่นไหวทุกครั้งที่ได้คิดถึง หัวใจสะท้านสั่นระริก ขึ้นมาแทบทันที เพียงแค่ได้หวนคิดถึงกิจกรรมที่เธอทั้งสอง ได้กระทำต่อกันในค่ำคืนที่ผ่านๆ และหลายๆครั้งในช่วงเช้าอันสดใสของวันนี้ เสียงเอ่ยห้ามดังขึ้นเกือบตลอดทั้งคืน เท่าที่ปีใหม่จำได้ ไม่มีเลยสักครั้งที่เธอจะเอ่ยคำว่าหยุด นอกจากคำว่าอย่า และเป็นคำพูดแทบทุกครั้งที่เธอถูกสัมผัสจากคนบนตักในค่ำคืนอันสุดแสนหฤหรรษ์นั้น คุณปี วันขออีกครั้งนะคะ นั่นคือถ้อยคำที่ดังอยู่ก้องหู และเธอก็ใจอ่อนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงอ้อนนั้น ยังผลให้ร่างงาม ของคนที่เอาแต่ใจ สิ้นฤทธิ์หมดเรี่ยวแรงพิษร้าย สลบสลายอยู่บนตักของเธอขณะนี้ คุณวันบ้า คนเอาแต่ใจ หื่นได้ตลอดทั้งคืนเลย ดูสิ ล้มตัวลงนอนแค่แป๊บเดียว ก็หลับเป็นตายเสียแล้วนี่ คงจะเพลียมากเลยเลยสิท่า สมน้ำหน้าคนบ้ากาม จมูกงามย่นเข้าหากัน ส่งให้คนที่หลับตาพริ้มอย่างนึกหมั่นไส้ ปีใหม่เคยถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่า โตขึ้นเธออยากจะเป็นอะไร สุดท้ายคำตอบที่อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่าง นั่นก็คือ เธออยากจะโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุข และนั่นเป็นเป้าหมายลึกๆของเธอเสมอ ในวัยที่เธอยังเด็ก เธออาจจะตอบทุกอย่างได้ตามความคิด ตามจินตนาการว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แต่ในวัยที่เธอเป็นผู้ใหญ่อย่างตอนนี้ คำถามที่ผุดขึ้นคือ สรุปเธออยากเป็นอะไรจริงๆ จากการที่เธอไม่เคยรู้ว่า อะไรหรือใครกันที่จะเป็นความสุขของชีวิต แต่ตอนนี้ปีใหม่ได้รู้แล้วว่า อะไรหรือใคร คือความสุขของชีวิตเธอ ถึงจุดหมายจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่อย่างน้อยเธอก็ได้รู้ตัวแล้วว่า ทิศทางแห่งใดของชีวิตที่เธอควรจะก้าวไป เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า การเติบโตทุกๆอย่างในชีวิตต้องเริ่มจากความฝันจริงๆ ถึงแล้วเหรอคะลุงยง สตาร์ทรถไว้อย่างนี้ละค่ะ ให้คุณวันเธอนอนพักสักหน่อย คุณวันตื่นแล้ว ปีค่อยจะเข้าไปในร้าน พร้อมคุณวันเธอ บอกความต้องการออกไป เมื่อรถคันหรู มาถึงซึ่งจุดหมาย ด้วยปีใหม่รู้สึกห่วงคนที่อยู่ในห้วงของนิทารมขึ้นมานิดๆ เธอรับรู้ได้ดีว่า การพักผ่อน ของเจ้าหล่อนไม่เป็นไปตามแพทเทิร์นเฉกเช่นทุกๆวันที่ผ่านมา อืม คุณปี วันหลับไปนานแค่ไหนคะนี่ ทำไมมาถึงร้านแล้ว คุณปีไม่ยอมปลุกวันละคะ ให้วันนอนอยู่บนตักคุณเป็นนานสองนาน คุณปีไม่เมื่อยแย่หรอกหรอ ดวงตาคู่งามอ่อนแสงลงนิดๆ เมื่อคิดถึงช่วงเวลาที่เธอได้ใช้งานตักนุ่มอย่างคนเอาแต่ใจ <laughs> ไม่หรอกค่ะ คุณวันตัวเบาออก แค่ถูกนอนหนุนตักไม่ทำให้ปีเมื่อยหรอกค่ะ นอกจากว่าจะทำมากกว่านั้น สิ้นประโยคแก้มงามก็แดงระเรื่อขึ้นมาแทบทันที ด้วยรับรู้ในความหมายในคำพูดของตัวเอง ปีใหม่อยากจะเย็บปากตัวเองไว้ให้แน่นยิ่งนัก เมื่อคิดถึงความหมายที่ได้พูดทำให้ได้อาย ยังผลให้ริมฝีปากล่างถูกกดกัด ขบเม้มไว้นิดๆ ด้วยนึกตกใจในคำพูดของตัวเองขึ้นมาคลามคลัน <laughs> คุณปี อย่ากัดริมฝีปากอย่างนั้นสิคะ คุณปีรู้ไหมว่าคุณทำอย่างนั้นแล้ว ดูเซ็กซี่มากแค่ไหนนะคะ วันเห็นแล้ว วันอยากจะเออ เออ ดวงตาคู่งาม พริ้งพราวระยับไหว มองคนตรงหน้าอย่างมีความหมาย คุณวัน ห้ามเลยนะคะ ห้ามพูด นี่มันในร้านกาแฟนะคะ เผื่อมีใครมาได้ยินเข้า มันจะไม่งาม ดวงตาคู่หวานเขียวปัดขึ้นมาแทบทันที ตวัดมองคนตรงหน้าอย่างหวัง หยุดกริยาของอีกคนที่ขยันทำให้เธอได้อาย ถ้าคุณปีไม่อยากให้วันพูด คุณปีก็อย่าขยันทำท่าทางน่ารักอย่างนั้นสิคะ วันเห็นคุณทำอย่างนั้นแล้ว วันไม่อยากทำอะไรอื่นเลยค่ะ นอกจาก นอกจาก อืม คุณวัน หยุดได้แล้วค่ะ หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวปีก็ไม่อนุญาตให้ดื่มกาแฟหรอก ห้ามเลยนะ ห้ามพูดเรื่องนั้นเลยนะคะคุณวัน คูอีกคนออกไป ดุจคล้ายแม่เสือสาว ที่กำลังตั้งท่าตะครุบเหยื่อ เยื่องผู้ล่าก็ไม่ปาน <laughs> โอเคค่ะ ไม่พูดก็ไม่พูดแล้วค่ะ นั่นมาแล้ว กาแฟหอมกรุ่นมาแล้วค่ะคุณปี วันนี้คงเป็นวันที่วันดื่มกาแฟได้อย่างมีความสุขมากเลยค่ะ รอยยิ้มพรายหวาน ผุดพายขึ้นมาอย่างสุขใจยิ่ง มองหน้าคนตรงหน้า แฝงไว้ด้วยความหมาย ปีใหม่รับรู้ได้ดีถึงความสุขที่ฉาบฉายออกมาให้เธอได้สัมผัส สุดท้าย ปีใหม่ก็อดจะรู้สึกดีใจขึ้นมานิดๆที่ความสุขของเธอได้รับความสุขมากมายเหลือเกิน จากการกระทำของคนตรงหน้า ที่ขยันแสดงออกให้เธอรับรู้ ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน ถึงขนาดเอ่ยคำขอเธอแต่งงาน และปีใหม่เองก็ไม่คิดว่าจะปฏิเสธคำขอนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยในความสัมพันธ์ที่ก่อเกิด และปีใหม่เชื่อว่าเธอทั้งสองจะต่อเติมความขาดของอีกคนจนเต็มอย่างแน่นอน ปีใหม่รู้ดีว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอได้ทุ่มเทชีวิตให้กับหน้าที่การงาน เหมือนว่าเป็นลำดับสำคัญที่สุดของชีวิต เป็นสิ่งแรกๆที่เธอต้องทำและเป็นสิ่งเดียวที่คำนึงถึง เพราะการงานทำให้เธอมีเกียรติ ทำให้เธอมีจุดยืนในสังคมนี้ ที่สำคัญที่สุด การงานทำให้เธอมีกิน ยิ่งโตขึ้นมากเท่าไหร่ ปีใหม่ก็ยิ่งรับรู้ว่าชีวิตของคนเรามีเรื่องราวสำคัญมากมาย มีคนสำคัญให้เธอต้องดูแล หน้าที่การงาน เป็นสิ่งที่เธอให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเสมอ ทุ่มเทชีวิตให้กับสิ่งนั้นที่เรียกว่าหน้าที่ เสมือนว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ แต่มาวันนี้สุขภาพของคนตรงหน้ากลับเป็นสิ่งที่เธอให้ความสำคัญยิ่ง ใส่ใจคอยดูแล ห่วงใยเสมอ ไม่ว่าคุณเธอจะทำอะไร สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องเมื่อรับรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่น้ำเสียงออดอ้อนมักจะทำให้ใจเธออ่อนได้ทุกคราไป ปีใหม่ชอบตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอจะทำหน้าที่พยาบาลได้ดีมากแค่ไหน ถ้าเธอมัวแต่ใจอ่อนกับคำเว้าวอนของผู้ป่วยสาวอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็สุขยิ่งกว่าสุขแทบทุกครั้งที่ได้เห็นดวงหน้างาม แตะแต้มไปด้วยความสุขเมื่อถูกเธอตามใจ นี่แก เยมอลลี่ ฉันรอแกนานแล้วนะ เมื่อไหร่แกจะมาถึง ฉันละเบื่อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟน ก็เอาแต่ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจฉันเลยสักอย่าง รู้อย่างนี้ อยู่กับวันไม่ขอเลิก ปลีกตัวออกมาสักก็ดี ถ้าเป็นอย่างนั้น ป่านนี้ฉันคงจะเป็นผู้หญิงที่โชคดี และรวยที่สุดแล้ว นี่อะไร นัดแฟนแล้วก็แล้ว ยังจะมาบอกว่าติดธุระด่วนอีก มาไม่ได้ เปลี่ยนมานัดเพื่อน เธอก็เอาแต่โอ้เอ้ นัดเวลาก็ไม่เป็นเวลา ฉันรอแกจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เมื่อไหร่จะมาถึง หืม อ้อย อีกตั้งครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ไม่ล่ะ ฉันไม่รอแกแล้ว นางมอลลี่ ไม่ต้องมาเลย ฉันจะกลับ แล้วก็จะไม่นัดแกอีกแล้ว ไม่ได้เรื่องทั้งแฟนทั้งเพื่อน ถ้าเป็นวันนะ ไม่มีเสียละ ที่จะทำให้ฉันรู้สึกอย่างนี้ อ้อย ฉันหลับปวดใจจริงๆ ที่ตัดสินใจทิ้งวันมาเมื่อสามปีก่อน โทรศัพท์เครื่องหรู ถูกกระแทกกดให้ปิดสายลง อย่างคนไม่สบอารมณ์ยิ่ง ใบหน้างามที่ถูกแตะแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพงริ้ว ก็ไม่ได้ช่วยปกปิดความขุ่นเคืองในหัวใจให้ลดน้อยลงไปเลย มณีวรรณได้ยินเสียงคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอย่างชัดเจน ยังผลให้ร่างบางแข็งทื่อขึ้นมาแทบทันที จดจำน้ำเสียงที่คุ้นชินได้อย่างชัดเจน มณีวรรณค่อยๆหันหน้ามองกลับหลัง เพื่อดูแหล่งกำเนิดเสียงนั้น อย่างชวนสงสัย พร้อมกันนั้นเจ้าของเสียงก็ลุกขึ้นยืน หันหน้ามาสบประสานกับเธออย่างไม่ทันตั้งตัว ยังผลให้ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้นมาแทบทันที โดยไม่คิดว่าจะได้พบคนที่เธอเพิ่งเอ่ยถึง วัน วัน วันจริงๆด้วย ใบหน้างามสวยเฉียว ฉีกยิ้มออกมาอย่างเต็มหน้า รู้สึกสุขใจยิ่งที่ได้พบเจอกับคนที่อยู่ในใจเธอเสมอ แม้นเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่คนเอ่ยทักจะทันพูดอะไร เก้าอี้ข้างๆก็ถูกใช้งาน จากอีกคนอย่างถือวิสาสะ เมื่อเจ้าหล่อนสามารถขับไล่ความประหลาดใจให้จางหายไปได้แล้ว มือบางกอบกุมมืออีกข้าง ของคนทำหน้าตื่นๆ อย่างคนเอาแต่ใจ นี่วัน วันมาได้ยังไงคะนี่ วันสบายดีไหม แล้วก็ร่างกายของวันปกติแล้วใช่ไหมคะ วันรู้ได้ยังไงคะ ว่าซินดี้กำลังคิดถึงวันอยู่เลย คำถามเป็นชุด คล้ายต้องการคำตอบ รอยยิ้มพรายหวาน ระบายอยู่เต็มดวงหน้างามอย่างไม่ปิดบัง ถึงความตื่นเต้นที่ก่อเกิดกับเจ้าหล่อน ด้วยประหลาดใจและสุขใจในการได้พบเจอกับคนที่เธอเฝ้าคอยคิดถึง